สวัสดีครับณัฐภูเบศจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับธรรมะละสั้นชีวิตเปลี่ยนทุกคน วันนี้ผมอยากจะมาคุยในเรื่องของ คนในเจนใหม่นะครับ Generation ที่ ไปถึงไหนตอนไหนแล้วปีนี้ผมก็อายุก็ 47 แล้วนะครับคนที่เกิดมาในรุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็น Gen Y อย่างเงี้ยนะครับก็ มีความคิด ที่แตกต่างจากคนใน Generation ของผมเนี่ย มากนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับอย่างยกตัวอย่างเรื่องของคน Generation ใหม่ที่ ในต่างประเทศก็อย่างที่สหรัฐอเมริกานะครับก็มีความ มีประมาณสัก 70% ได้นะครับที่ มีความเห็นขัดแย้งกับศาสนาของเขานะครับแล้วก็เริ่มมีมันไม่ใช่เริ่มมันมีคำถามมานานแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ ว่าทำไม ศาสนาเขาต้องบังคับ ทำไมดูไม่มีเหตุผล นะครับซึ่งในเรื่องต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้ว ผมไม่แปลกนะครับผมไม่แปลกแล้วก็คน เจเนอเรชันใหม่นี้ ปรารถนาที่จะ เห็นสิทธิที่เท่าเทียมกันไม่เหยียดกันซึ่งในศาสนาของเขานั่นนะครับมันมีบางอย่างที่ แสดงให้เห็นของการกีดกัน นะครับ คนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความคิดเป็นของตนเอง นั้นจึงมีปัญหา ในศาสนาอื่นนะครับมีปัญหาในอเมริกา ว่าคนในรุ่นใหม่ประมาณเยอะเยอะมากที่ ไม่ปรารถนาจะยึดศาสนาอะไรเลยนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ จะตีความไปตรงๆว่าคนที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลาย ที่เติบโตขึ้นมาในยุคนี้เนี่ยพวกเขาคิดถูกต้องแล้วจริงหรือซึ่งในบ้านเมืองเรานะครับก็ยังมีเจนเดียวกันเจน Y อย่างนี้ครับที่ ยังเข้าใจเรื่องของศาสนาพุทธที่ผิดนะครับเหตุผลอะไร ที่ทำให้เขา ไม่ยินดีในศาสนาพุทธ นะครับก็จะต้องบอกว่าหลักๆเลยมาจากตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ตัวอย่างจากอะไร นะตัวอย่างจากพระสงฆ์อย่างแรกแต่ผมไม่ได้ตำหนิพระสงฆ์ผมบอกถึงเหตุว่าทำไมเจนปัจจุบันนะครับจึงไม่ยินดีในศาสนาพุทธ เพราะว่าอย่างแรก นะครับที่มาชัดๆเลยเขาเสพสื่อเนี้ยเนี่ย ได้ อ้างอิงถึงพระสงฆ์ที่มีพฤติกรรม ไม่เหมาะสม แต่นั่นน่ะก็คือการเสพข้อมูลเพียงแค่ส่วนเดียวนะครับเพราะว่าพระสงฆ์ในเมืองไทยนั้นมีจำนวนมากนะครับที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระสงฆ์ที่ น่านับถือมาก นะครับ ซึ่ง เด็กรุ่นใหม่เนี่ย เสพข่าวพวกนี้เนี่ยสื่อพวกนี้เนี่ยมันไวมาก แล้ว สื่อพวกนี้จะไม่ค่อยนำพาสิ่งที่เป็นข้อมูลดีๆ ให้กับ พวกเราได้เสพกันเพราะว่ามันขายข่าวมันขายไม่ออกอะไปพูดแต่เรื่องดีๆก็ขายไม่ออกก็ต้องดึงเอาจิตใต้สำนึกของคนแต่ละคนที่มันมีด้านมืดอยู่เนี่ย ดึง มาให้เห็นแต่สิ่ง ที่มันไม่ดี และมันเหมือนกับว่าคนที่เขามา ฟังข่าวเนี่ยมาเสพสื่อเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่า แม้สะใจแม้มันรุนแรงได้ใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะครับการกระทำอะไรต่างๆนั้น ข่าวจึงมักนิยมเอา ข้อมูลที่ บิดเบือนบ้างหรือจริงก็แล้วแต่แต่มันเป็นข้อมูลที่ด้านลบนะฮะที่ทำให้เจนในปัจจุบันนี้ไม่ยินดีที่จะนับถือศาสนา เขานับถืออะไรเขานับถือไอดอล นะครับ เขานับถือนักร้องมากกว่าเขาอยากทำบุญ กับคนยากอยากทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานนะครับมากกว่า โดยที่เจน Y นะครับไม่รู้ นะครับไม่รู้เลยว่าความจริงน่ะ มันมีข้อมูลอะไรที่ละเอียดกว่านั้นเขายังไม่รู้ผมก็อยากจะชี้แจงนะครับว่าอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมานั่งฟังผมสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวไปต่อคลิปใหม่